อ้าวสวัสดีสาวกนักรบงบน้อยทุกคนนะครับผมสิ้นสุดการรอคอยแล้วครับ นี่มาแล้วแขนแต่งรอกหยดน้ำนะครับผมนี่มีมาตอนนี้มีมาสามสีนะครับ สียอดนิยมนะครับ สีม่วงนะครับ ตัดดำนะ เป็นของ WOLF นะครับ โลโก้ WOLF เลยนะครับผม ลูกปืน ข้างละสองลูกรวมเป็นสี่นะครับ ดูความลื่น เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเอาพอก่อนอ่านะครับผมนี่มีมาหมดอ่าให้ดูนี่คือสีม่วงครับ สีม่วงนะ อันนี้สีดำทองนะครับผม ดำทองนะครับผมดำทอง อันนี้คือสีแดงดำแดงสวยมากสวยมากเป็นเป็นแดงแบบแดงเชอรี่สวยดีนะครับ ลื่นลื่นหมดลื่นหมดทุกตัวนะครับผมนี่ตัวมาพร้อมเป็นเซตอย่างนี้เลยนะครับผมนี่มี knob ให้สองอันแล้วก็มีแขนให้ด้วยนะครับ แขนเป็นฉลุ ซี เอ็น ซี นะครับผม แล้วก็ งองุ้มนิดนึงนะครับเป็นดีไซน์นะครับผมความยาวแขน บางคนถามความยาวแขนนะครับผมอันนี้ผมวัดวัดความยาวแขนเลยนะไม่ได้วัด center นะ ก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณร้อยร้อยร้อยห้ามิลนะ center ก็ประมาณเก้าห้าประมาณเนี้ยครับ แล้วก็เหมาะสำหรับรอกหยดน้ำเกือบทุกรุ่นเลยนะที่เป็น แขน รูห้าคูณแปดนี่ห้าคูณแปดมีคนสงสัยห้าคูณแปดคืออะไรห้าคูณแปดคือรูของเพลานะครับ ก็คือกว้างห้า เห็นไหมแล้วก็ยาวแปด ยาวแปดเนี่ยครับผมนี่ยาวแปดกว้างห้ายาวแปดเห็นป่ะมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยครับผม เกือบทุกยี่ห้อเกือบทุกรุ่นนะไดว่าอาบูยกเว้นชิมาโน่มั้งชิมาโน่เดี๋ยวต้องวัดดูนะครับผมส่วนใหญ่ชิมาโน่จะเป็นสี่คูณเจ็ดนะครับ ก็ต้องใช้ตัวแปลงเอานะครับผม ก็ตัวแปลงก็ไม่แพงนะแต่นาบิ๊กไม่มีขายนะ หนึ่งชุดเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับหนึ่งชุด เลือกไปหนึ่งสีนะแล้วจะได้น็อตพวกนี้ด้วยนะเนี่ยน็อตอย่างเดียวก็ห้าสิบหกสิบบาทแล้วนะน็อตเขาให้มาสองชุดเลยนะตัวแหวนล็อกพร้อมเลยนะครับผม อ่าชุดเป็นอย่างนี้นี่ใส่ซองมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ถูกมากถูกมาก ถูกสุดๆเพราะว่า เนี่ยรู้หรือเปล่าถ้าคนเล่นของแต่งรู้อยู่แล้วแค่ knob นะ ชิ้นเดียวนะเขาขายกันสองร้อยห้าสิบแล้วนะ นี่เอาไปทั้งแขนเลยสองชิ้นมีแขนด้วยมีลูกปืนอีกต่างหากลูกปืนสี่ลูกลูกละยี่ห้าก็ร้อยหนึ่งแล้วนะครับผม น้าบิ๊กขายแค่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทแค่นั้นเองนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับเข้ามาไม่เยอะนะรีบกดสั่งเลยนะครับใครไม่ทันก็ไม่รู้ด้วยนะครับตอนนี้ส่งฟรีด้วยนะครับผมกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ